ทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ คลิปนี้ จะมาทำ น้ำผึ้งมะนาวที่ดองไว้นะคะใส่โซดานะคะ น้ำผึ้งมะนาวโซดา ขวดเล็กทานหมดไปแล้วนะคะเหลือขวดนี้ยังไม่ได้ทาน เป็นยังไงมาชมกันเลยนะจ๊ะทำทาน แบบง่ายๆนะคะ โซดานี้เราแช่เย็นก่อนนะคะก่อนจะเอามาชง ชมกันเลยนะจ๊ะ จะใช้ไปสองออนนะคะรสชาติจะได้เข้มข้น ถ้าใครชอบเปรี้ยวกว่านี้ก็ใส่มะนาวไทยไปอีกสักซีกสองซีกได้นะคะแต่ว่า พอแล้ว รสชาติได้แล้ว ใส่โซดาลงไปนิดนึงนะคะ คนแล้วจ้า ใส่มะนาวลงไปก่อนนะคะ เลมอนดองนี้เราทานได้เลยนะคะ อร่อยมาก อร่อย สดชื่นมากค่ะ อร่อยมาก นี่ก็ทานได้นะคะ อร่อย สดชื่น หมดแล้วค่ะ แป๊บเดียว สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า